สวัสดีเช้าวันที่ 27 มกราคม 2566 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลมาให้ได้รับชมกันเพียงเล็กน้อยครับ ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เรามารับชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลโกปาเดลเรย์รอบ 8 ทีมสุดท้ายกันครับ คู่แรกบาเลนเซียเปิดบ้านแพ้เอเลติกบิลเบาไปด้วยสกอร์1-3 ครับ โดยทางทีมเยือนบิลเบาได้ 3 ประตูจากอิเคมูนิอินในนาทีที่ 35 นิโกวิลเลียมในนาทีที่ 45 และปิดท้ายจากมิเคลเวสกายิงจุดโทษในนาทีที่ 74 ครับ ส่วนบาเลนเซียได้ 1 ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของออสการ์เดอร์มากอสในนาทีที่ 43 จบเกมเป็นทางแอตเลติกบิลเบาที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ คู่ต่อมาระหว่างเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติโกมาดริด ผลการแข่งขันเป็นเรอัลมาดริดเอาชนะแอตเลติโกมาดริดในช่วงต่อเวลาพิเศษไปได้3-1 ครับ โดยเกมนี้แอตเลติโกมาดริดได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากฝีเท้าของอัลเบโรโมราตาในนาทีที่ 19 แต่ทางเรอัลมาดริดมายิงตีเสมอได้ในนาทีที่ 79 จบเกม 90 นาที เสมอกัน1-1 ทำให้ต้องต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาทีครับ โดยในนาทีที่ 99 ของการต่อเวลาสเตฟานซาวิชของแอตมาดริดโดนใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามครับ และก็เป็นทางเรอัลมาดริดที่ยิงเพิ่มได้อีก 2 ลูกจากฝีเท้าของคาริมเบนเซม่าในนาทีที่ 104 และลูกปิดท้ายจากวินิซิอุสจูเนียร์ในนาทีที่ 120 จบเกมเรอัลมาดริดผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ มากันที่ผลฟุตบอลเอเรดิวิชี่ลีกกันครับ คู่แรกโกรนิงเกนแพ้ SC คัมบูไป0-1 และอาแจกอัมสเตอร์ดัมเสมอกับโวเลนดัมเป็น1-1 ครับ มาดูสรุปตารางคะแนนหลังจบนัดล่าสุดกันครับ ซึ่งอันดับ 1 เป็นเฟเยนูร์ด 41 คะแนน อันดับ 2 อาแซดอักมา 39 คะแนน อันดับ 3 PSV ไอโฮเฟน 35 คะแนน อันดับ 4 FC ทเวนเต้ 35 คะแนน และอันดับ 5 อาแจกอัมสเตอร์ดัม 34 คะแนนครับ ส่วนท้ายตารางอันดับ 16 โวเลนดัม 13 คะแนน อันดับ 17 คัมบู 12 คะแนน และอันดับ 18 โกรนิงเกน 12 คะแนนครับ มากันที่ผลฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ โดยวันนี้มีการแข่งขันเพียงคู่เดียว ผลเป็นปากอสเดอเฟเรราแพ้เบนฟิก้าไป0-2 ครับ มาดูสรุปตารางคะแนนโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกหลังจบนัดล่าสุดกันครับ โดยอันดับ 1 เป็นเบนฟิก้า 47 คะแนน อันดับ 2 สปอร์ติ้งบราก้า 40 คะแนน อันดับ 3 FC ปอร์โต 39 คะแนน อันดับ 4 สปอร์ติ้งลิสบอน 32 คะแนน และอันดับ 5 คาซาเพีย 27 คะแนน ส่วนในโซนท้ายตารางครับ อันดับ 16 ซานตาคลาร่า 14 คะแนน อันดับ 17 มาริติโม 13 คะแนน และอันดับ 18 ปากอสเดอเฟเรรามีเพียง 6 คะแนนครับ มากันที่ผลฟุตบอลกรีซคัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ครับ คู่แรกลาเมีย FC เอาชนะอพอลลอนพาราลิมนี่ไป 4 ประตูต่อ 2 ครับ และรวมผล 2 นัดลาเมียเข้ารอบต่อไปด้วยประตูรวม 6 ประตูต่อ 3 และผลอีกคู่พานาธิไนกอสเสมอกับ PAOK ซาโลนิกาไปด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 1 และรวมผล 2 นัดเป็นทาง PAOK ซาโลนิกาที่เอาชนะไปได้ 3 ประตูต่อ 1 ครับ ทำให้ทั้งลาเมียและ PAOK ซาโลนิกาได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปครับ และปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีกกันครับ โดยวันนี้มีการแข่งขันเพียงคู่เดียว ผลการแข่งขันเป็นเมลเบิร์นวิกตอรีแพ้ซิดนีย์ FC ไป 1 ประตูต่อ 2 ครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ